อ่าครับเรื่องล่มครับผม
อ่า
ได้ได้ครับ
ได้แล้วนะ อ่ารัชกาลที่ห้าเสด็จมาในงานนครคีรี
พระนครคีรีนะ
นครคีรีมาแต่ในมางานหลอซี อ่ามางานหลอซีที่บนนครคีรีแต่ไม่ใช่งาน
อืม ครับ
ไม่ใช่งานแบบแบบทุกวันนี้นะ
ครับครับครับ
อ่ามาปุ๊บแล้วนิมนต์พระทั่วเมืองเพชรเลย
เป็นงานทำ อืม
อ่าก็หลวงพ่อองค์ที่ห้าเนี่ยท่านเจ้าวาดองค์ที่ห้าเนี่ยหลวงพ่อพุกเนี่ยองค์เนี้ย
ครับ
ไปด้วย
หลวงพ่อพุก
ไปในงานร่วมงานที่ท่านนิมนต์ไป
อ๋อครับ
รัชกาลที่ห้า
ครับหลวงพ่อองค์นี้
และได้สนทนากับรัชกาลที่ห้า
ครับ
อ่ากันส่วนตัวส่วนพระองค์และท่าน
ครับ
เกิดศรัทธาในตัวท่านก็เสด็จมาวัดใหญ่
อืม ครับ
อ่า มาปุ๊บแล้ว ก็มาด้านแรกเจอพระระเบียงคดก่อน
ครับ
แต่ยังไม่มีเลขห้า
อ๋อครับ
ชื่อมีช่างกำลังออกแบบอยู่
ครับ
ที่จะทำพระระเบียงคด
ครับ
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพระระเบียงคดเพราะท่านยังไม่ได้รับถวาย
อืม ครับ
อ่าก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นกำแพงแก้ว
ครับ
อ่า พอท่านรับว่าเป็นเจ้าภาพ ถวายทั้งหมดเลยเป็นเงินในสมัยนั้นน่ะ แปดสิบช่าง
แปดสิบช่างครับอืม
ช่างอ่าก็คงจะได้หลายล้านอยู่แล้วนะ
ครับ
ทั้งหมดเลยแล้วเลขห้าท่านใส่ไปด้วยทุก
อืม
บันเลย
อ่าผมเห็นอยู่ครับตะกี้ถ่ายรูปมา
อ่า ยี่สิบแปดด้านแต่มีด้านหนึ่งด้านหนึ่ง ที่เขียนกลับข้างไว้
ที่เขียนกับข้างอ๋อ
กับสลับอะสลับข้างอ่า
อ่าเลขห้าใช่ไหมครับ
เลขห้ากลับข้างไว้เพื่อ
อืมอืมครับ
หลวงพ่อนี้ถ่ายคำไหนถ่ายไว้ว่าหลับตา ถ่ายไว้ว่ารัชกาลที่ห้ากลับไปครั้งนี้นะจะต้องไปสวรรคตแน่นอน
อืม
ก็เลยเตรียมเลขห้ากลับข้างหรือทำเป็นเคล็ดไว้อะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงเหนือฝั่งด้านนอก
ครับครับ อ๋อ ครับ
มีเลขเดียว
อืมอืม
และก็เสด็จมาเห็นพระประธาน
ครับ
ไม่มีฉัตร
ไม่มีฉัตรครับผม
ก็ขอถวายสัพพโทหรือว่าร่ม
ครับ
กับกัดดำออกแล้วก็แฝงแทนฉัตร
อืมตัดด้ามออกแล้วก็แขวนแทนฉัตรครับผม
อ่า
อืมหมดแค่นี้นะครับ
ได้
อ๋อ